กินกล้วยหอมเส้นไปแล้วคุณผู้ชมค่ะถ้าจิบด้วยน้ำเต้าหู้สูตรโบราณเนี่ยก็คงจะเข้ากันดีๆนะคะพาไปชิมน้ำเต้าหู้เจ้านี้นะคะจุดเด่นก็คือว่าเขาใช้เชื้อเพลิงในการต้มที่ไม่เหมือนร้านไหนเดี๋ยวไปดูนะคะว่าเขาใช้อะไรค่ะ
เอาละมันทนมันไม่หมดง่ายนะ
มาแล้วคุณผู้ชมนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะ
อันนี้ดั้งเดิมมีฟองเนาะ
พามาอยู่ที่ ร้านน้ำเต้าหู้ร้อยปีเน้นย้ำตรงนี้ว่านี่คือสูตรน้ำเต้าหู้ร้อยปีนะคะที่อยู่คู่เมืองขอนแก่นมาอย่างช้านานพิกัดอยู่ถนนหลังเมืองซอย 6 อำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นเป็นร้านน้ำเต้าหู้ที่อยู่คู่จังหวัดนี้มายาวนานกว่า100
ช่วงนี้จะไม่ค่อยครบเท่าไหร่
ปีอย่างที่บอกไปมีให้เลือก 7 รสชาติค่ะคุณผู้ชมทั้งดั้งเดิมรสจืดรสหวานฟองสดงาดำชาเขียวแล้วก็มีรสเผือกด้วยเห็นแบบนี้นี่ขวดขนาดนี้คุณผู้ชมเขาขายในราคาขวดละ
เดี๋ยวดอกไม้ เอาละมันทนมันไม่หมดง่ายนะ
15 บาท แต่ถ้าซื้อแบบเหมาเหมาเอาไปเลยเหมาเหมา 7ขวดเอามา100
อันนี้ดั้งเดิมมีฟองเนาะ
เดียว นี่นะเราไปเจอคุณสิทธิศักดิ์ตู้มุกดากรค่ะหรือว่าเฮียหน่อยท่านนี้
เพราะถ่านกะลาเนี่ยมันจะแน่น แล้วมันจะไม่หมดง่าย
เฮียหน่อยเนี่ยเป็นเจ้าของร้านนะคะก็เล่าให้ฟังนะคะว่าครอบครัวของตัวเองเนี่ยเป็นคนจีน
ไม่เหมือนถ่านไม้ถ่านไม้เนี่ยมันขี้เถ้าเยอะ แล้วอุณหภูมิมันไม่นิ่งนะ
ได้ย้ายมาอาศัยอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นกว่า100 ปีแล้วจากนั้นก็มายึดอาชีพทำน้ำเต้าหู้แล้วก็ทำฟองเต้าหู้ขายมาโดยตลอดกว่าจะขายได้ดีขนาดนี้คุณผู้ชมก็ต้องผ่านการปรับสูตรผ่านอุปสรรคผ่านอะไรมาเยอะแยะเหลือเกิน
ผมจะเหลือช่องว่างไว้นิดนึง
ที่ร้านนะคะคุณผู้ชมจุดเด่นนี่เลยนะไฮไลท์อยู่ตรงนี้เขายึดวิธีการทำแบบโบราณ
พอใช้เสร็จปุ๊บ
โดยเตาที่ใช้ต้มถั่วเหลืองเพื่อทำน้ำเต้าหู้นี่นะคะ
ไฟต้องให้ได้อุณหภูมิขนาดว่า
เขาจะใช้เตาถ่านที่ก่อไว้ขนาดใหญ่ภายในบ้าน
ไม่มากนะหมายถึงว่าอุณหภูมิที่ว่าให้มันร้อนแล้ว
ส่วนเชื้อเพลิง เขาบอกว่าเชื้อเพลิงเนี่ยใช้ไม่เหมือนร้านไหนเลยคุณผู้ชมนั่นก็คือเขาใช้ กะลามะพร้าวค่ะซึ่งแตกต่างจากร้านทั่วๆไปว่าแต่ไอ้เจ้ากะลามะพร้าวเนี่ยมันมีดียังไงเดี๋ยวเราให้เฮียเขาเฉลยกันสักหน่อยค่ะ
อันนั้นโม่อันนั้นเครื่องกรอง ก็ถ่านกะลาเนี่ยมันจะแน่นแล้วมันจะไม่หมดง่าย ไม่เหมือนถ่านไม้ถ่านไม้เนี่ยมันขี้เถ้าเยอะแล้วอุณหภูมิมันไม่นิ่งนะ มันไม่เหมือนถ่านกะลา ครับ ไม่ใช่ว่าทำแล้วกรอกเลยนะทำเสร็จก็ต้องบ่มเช้าจริงให้มันข้นธรรมชาติเนาะเราไม่มีแป้งเราจะไม่ผสมอย่างอื่น ครับ
นี่แหละค่ะอย่างที่เฮียหน่อยบอกนะคะที่ใช้กะลามะพร้าวเป็นเชื้อเพลิงนั้นเนี่ยเพราะมันจะทำให้ถ่านแน่น และไม่หมดง่าย อุณหภูมิการเผาไหม้ก็คงที่
อันนั้นโม่อันนั้นเครื่องกรอง
ที่สำคัญรสชาติของน้ำเต้าหู้เนี่ยก็จะออกมากลมกล่อมแล้วแบบรสชาติถ้าใครได้ชิมแล้วมันจะแตกต่างจากร้านอื่นนะคะก็กลายเป็นเอกลักษณ์ที่อยู่คู่เมืองขอนแก่นยาวนานกว่า100 ปี ซึ่งหลังจากต้มแล้วนะไม่ใช่จะขายได้เลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า
ช่วงนี้จะไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะ
ต้องนำมาตั้งเตาบ่มอีกครั้งเพื่อให้ความเข้มข้นของถั่วเหลืองมันออกมา
เอาละมันทนมันไม่หมดง่ายนะ
สำคัญที่สุดค่ะน้ำเต้าหู้ที่ร้านไม่มีการผสมแป้งเข้าไปเลยสักนิด
อันนี้ดั้งเดิมมีฟองเนาะ
เรียกได้ว่าน้ำเต้าหู้เข้มข้นแท้ๆเลยเห็นแบบนี้แล้วใครสนใจลิ้มลองนะคุณผู้ชม
เอากี่ขวดลูก
ไปปักหมุดอุดหนุนกันได้ค่ะที่ร้านน้ำเต้าหู้ร้อยปีของดีเมืองขอนแก่นนะพิกัดอยู่ถนนหลังเมืองซอย
เดี๋ยวดอกไม้
6 อำเภอเมืองขอนแก่นคุณผู้ชมนี่ขวดละ 15 บาท 7 ขวด 100 บาทเท่านั้นค่ะ
เอาล่ะมันทนมันไม่หมดง่ายนะอันนี้
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ